สวัสดีค่ะทุกคนฟ้าวๆฟังๆจ้ะกินก่อนไปรับลูกเลิกเรียนจ้ะ พากันไปช้อปปิ้งมาพา ลูกแฝดไปกินข้าวร้านหมู่ มาฮอดบ้านนางก็อยากเลยจ้ะ หลังจากกินข้าวโอ๊ตเมื่อเช้านี้แหละค่ะบิสกิต
Oh, Mike, no one's going to stick their head through that if the paint's still wet.
อืม
Why don't you just go and get the one you did last
ส่วนยาวค่ะ มีถั่วงอกด้วย
Got a hitch in the back of the van. I'll have a try in no time.
ซาลามี่ ถามว่าบ่เค็มหรือยี่ห้อนี้บ่เค็มจ้ะ ผัก
Anyone want to go on the siren? And you sat in the middle when we went to the seaside. You did.
สลัด
Roll up, roll up, eh? Test your strength and win a prize. Hear that? Look, you could win me a cuddly toy.
เปล่า บ่ายสองแล้วด้วยจ้ะบ่ายสองสิบนาทีเอาทำเวลา
Don't worry, Trevor. You can win me a coconut instead.
มีเวลาสิบนาที อืม เราต้องไปไปรษณีย์อีกปัดโทษ <laughs> ยังไม่ส่งของลูกค้าเลยค่ะ
Masterpiece at this rate. Right, it's time to turn it up to the max.
ยี่ห้อนี้ ไม่เค็ม มีขายที่โคลส์แต่ว่าเมืองไทยไม่รู้ค่ะ อาจจะฟู้ดแลนด์ หรือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ขาดสตอ อีกสองปีกลับไปกินใหม่ ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ มันหมด ตอนนั้นนั่งกินเบิด เรากะมันบ่ทันได้แก่ พี่สาวเราบ่อยากขายจ้ะ คันบ่แก่มัน เราว่ามันเม็ดมันน้อยโพด แต่รสชาติมันก็สิฝาดๆนะ หวานแต่ฝาดๆ แก่เต็มที่เม็ดเขาจะใหญ่ อลังการ แซ่บ หิวๆน่ะสิแซ่บ หืมเผ็ด เดี๋ยว weekend จะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ช่วงนี้ถูกมาก เดี๋ยว โอเค เผ็ด